สวัสดีครับผมเจนภพ โพธิ์ขีครับ ชื่อเล่นชื่อเจนครับผมตอนนี้ก็อยู่สังกัด การท่าเรือ FC ครับ จุดเริ่มต้นน่ะตั้งแต่เด็กเลยครับ ผมก็เป็นคนแบบชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว แต่การเรียนก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่า ตอนเด็กเนี่ย ตอนเรียนอยู่โรงเรียน หลักเมืองมหาสารคามพี่ ใช่มหาสารคาม ก็เล่นบอลตั้งแต่เด็กแล้วคลุกคลีตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เราอยากรู้ว่าบอลอาชีพมันคืออะไรไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน จุดกำเนิดฟุตบอลจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนั่งดูในทีวีอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเอ้ยบอลเขาไปเตะที่ไหนที่นู่นที่นี่ผมไม่รู้จักเลย จนกระทั่งจบป.6 โรงเรียนหลักเมือง มีลุงเปียกเป็นลุงของพ่อผมครับ เขาแนะนำว่าให้ไปเข้าโรงเรียนกีฬาขอนแก่นไหมเพราะว่าเขาก็มองเห็นแววตั้งแต่เด็กว่า เด็กมันก็โอเค พ่อก็เลยว่า ก็ได้นะก็ไปลองดูไปคัดดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เอาจริงๆก็ไปก็ไม่ได้คัดหรอกก็เป็นเหมือนเด็กเส้นเด็กเส้น เด็กเส้นแต่ว่าเราก็ทำให้เห็นว่าเราเด็กเส้นจริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบ เด็ก เล่นบอลไม่เป็นเลยแล้วเข้าไปโรงเรียนกีฬาอย่างเงี้ยแต่เราไปเราก็เป็นบอลอยู่อย่างเงี้ยครับ พอเข้าไปกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ม.1 ก็ ชีวิต ประจำวันของเด็กโรงเรียนประจำก็คือตื่นเช้ามา 5:30 ตื่น 6 โมงก็คือซ้อมบอลถึง 7 โมง มีเวลาแค่ 30-40 นาทีอย่างเงี้ยพี่ ก็ต้องอาบน้ำไปเข้าแถวไปเรียนถึงบ่าย 3 บ่าย 3:30 บางวันอย่างเงี้ย แล้วก็มาลงซ้อมบอลอย่างเงี้ยบางวัน เรียนเสร็จบ่าย 3ซ้อมบอลบ่าย 4 โมงอย่างเงี้ยพี่ ก็ซ้อมจนถึง 6 โมงเย็นชีวิตประจำวันทุกวันอย่างนี้เลย ใช่ครับถ้าวันไหน มีรายการแข่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างพวกไพมิเตอร์ถ้วยขอถ้วยกออะไรอย่างเงี้ยพี่พวกบอลเจ็ดสีอย่างเงี้ย อ่า ก็จะ วันหยุดอ่ะก็จะซ้อมแบบ3เวลาเลยเช้าเที่ยงเย็น เช้าเช้าก็คือ6 โมงถึง8 โมงอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ไปอีกทีก็คือ11 โมงถึงเที่ยงแล้วก็ไปอีกช่วงบ่ายบ่าย3 โมง ไปถึง 5-6 โมงเย็นอย่างเงี้ยพี่
And I'm falling down. I'm just so sick of it. I'm done playing all your games. You took my life into your hands. I gave you everything.
ก็ช่วงนั้นก็มี ผมก็เล่นบอลไพมิเตอร์ก็มา ก็ผลงานของทีมก็ดีแล้วก็ ถ้วยขอพวกผมก็ได้แชมป์14 ปีขอครับผม แล้วก็ ถ้วยกอก็เป็นพระรองมาตลอด <laughs> ไม่เคยได้แชมป์เลยถ้วยกอของรุ่นพวกผมอย่างเงี้ย แล้วก็บอล7 สีก็เข้าถึงรอบ4 ทีมสุดท้าย ครับผม เป็นรายการที่แบบพวกผมเนี่ยอยากเล่นมากเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะบอล7 สีอ่ะมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะ ไปสู่ฟุตบอลอาชีพ ของแต่ละสโมสรคือพวกผมเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยคือตั้งใจแบบจะโชว์ผลงานแบบ เพื่อจะติดทีมชาติไม่ว่าช่วงนั้นอ่ะบอลกำลังบูมแบบสุดๆเลยอ่ะพี่
How could you run away and leave me out to dry? Your every word were razor blades, the pain ate me alive. I'm just so sick.
โหมันก็ทั้งดีใจอะพี่ดีใจภูมิใจด้วยว่า คือเราอ่ะเด็กบ้านนอกพี่ เราไม่เคยแบบ ได้ออกทีวี ไม่เคยออกหนังสือพิมพ์ โอ้โห ชื่อตัวเองออก ภาพตัวเองออกมาเนี้ยผมก็ตัดตัดตัดพ่อก็ไปใส่อัดกรอบไว้เด็กบ้านนอกพี่มันเห็นเงี้ยคือหนังสือพิมพ์มันออกไปทั่วประเทศอะพี่ อย่างน้อยก็ คนทุกคนก็เคยเห็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนใกล้ตัวเขา ก็มาชื่นชมอะพี่ว่า ก็ไปได้อย่างที่แบบ ตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเขา ก็มายินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็นั้นก็เริ่มที่จะมีสโมสร สุพรรณบุรีอะครับ พอดีเขา มีอะคาเดมี่ แต่ทีเนี้ยผอ.เขา อยากได้เด็กโรงเรียนกีฬาแต่ละโรงเรียนกีฬา 10 คนต่อโรงเรียนกีฬาพี่ เพื่อที่จะไปคัดเป็น academy ของสุพรรณบุรีใช่ต้องไปคัดอีกรอบหนึ่ง พอ พวกผมเข้าไปคัดปุ๊บก็ปรากฏว่าติด7คน
ขอนแก่นติด7 คน
ขอนแก่นติด7คนก็ติดเยอะที่สุดแล้วในบรรดาของโรงเรียนกีฬาตอนนั้นอยู่ม.5 ครับ17อายุ17ปีคือช่วงนั้นอ่ะ เป็น academy ของสุพรรณบุรีมันจะมีรายการ academy ก็จะมีแค่รายการเดียวคือรายการโค้กคัพพี่ทั้งปีเลยซ้อมเพื่อโค้กคัพ ก็ผมก็เรียนอยู่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นถ้า มันมีรายการแข่งโค้กคัพอย่างเงี้ย พวกผมก็ต้องนั่งรถเมล์ทั้ง7คนนะครับ <laughs> นั่งรถเมล์ไปลงที่หมอชิต แล้วก็
แล้ววันไหนวันไหน
เหมารถตู้ <laughs> ก็สมมติว่าถ้า เรียนเสร็จวันศุกร์ไงครับก็คืนวันศุกร์เลย คืนวันศุกร์ก็ขึ้นรถทัวร์ที่บขส.ไปลงหมอชิต แล้วก็เหมา รถตู้
เข้าสุพรรณ
ไปเข้าสุพรรณต่อเลยกลับไปเรียนก็จองรถทัวร์ครับ รถทัวร์แต่ก่อนไม่รู้ว่าสุพรรณบุรีมันมีรถผ่านเมืองกาญผ่านมาสุพรรณแล้วก็ไปขอนแก่นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้เลย
เออ
แต่ก่อนก็พากันนั่งรถ เมล์ เข้ากรุงเทพไปที่หมอชิตบางครั้งก็มีสตาฟหรือว่า เขาก็จะพาไปส่งอย่างเงี้ยครับ ได้เล่นแค่บอลถ้วยแค่นัดเดียว เจอนราธิวาสก็เอ็นไขว้หน้าขาด ปรากฏว่า คือมันมีปัญหาภายในอย่างเงี้ย รายได้ของผม3 เดือนไม่ได้